แม้เธอนั้นสอนอังกฤษ เจอเธอครั้งแรกพี่ก็อยากไปขอคุณแม่ถูกใจเธอเป็นคนแรกนี่พูดจริงนะไม่ได้แกล้งจะจัดดอกไม้ให้ช่อหนึ่งและเอาใจเธอมาแลกถ้าเธอตอบมาว่าไม่ฉันบอกเลยว่าคงจะแย่ถ้าเธอตอบมาว่าได้ขออะไรพี่ก็จะให้ถ้าเธอถามมาว่าชอบรอพี่ก็จะตอบว่าใช่ยังไงก็พร้อมดูแลเธอ every day every night น้องโคตรดีต่อใจน้องทำพี่ละลายยิ้มให้พี่ทำไมทำใจพี่จะตีสนิท
เข้าไปตีสนิท
แม่เธอนั้นสอนอังกฤษ อ่านไม่จำยังไม่จำแต่เคยมีชื่อว่าฟิสิกส์การบ้านก็ยังไม่เสร็จกระวนกระวายทางจิตก็เพราะว่าเธอยังเด็กเลยไม่เข้าไปจีบ
เฝ้ามองตัวเธอที่โรงเรียนทุกวันก็ไม่ได้อยากให้เธอทุกข์ใจไม่อยากจะยอมพูดมาจีบเธอทุกคนเราคงต้องเป็นคนที่ลุกไปก็อยากจะจุ๊บเธอพี่จะยอมทุกทางเอาเป็นว่าพี่ชอบหนูนะลูกกันพี่ก็อยากที่จะคุยกับน้องกุ๊กจังถึงไม่น่าพี่จะโหดแต่นี้เสด็กอนุบาลจะรักแค่เพียงคนเดียวและไม่มีทางจะเบี่ยงเบนน่ารักระดับเธอพี่ให้คะแนนเลยสิบเต็มถ้าจะจีบเธอต้องใช้เป็นพันกี่สิบใบมันคงไม่หนักเกินเพราะเรามันคนในจิตใจ ไอ จี เธอพี่ก็จะเข้าไปติดตามจะบอกรักเธอวันหนึ่งให้มากกว่าสิบคำตอนนี้ยังทำไม่ได้เพราะเราไม่ค่อยสนิทกันก็ทำได้เพียงแค่นั่งส่องและทำได้เพียงแค่ติดตาม
อยากเข้าไปตีสนิทแม่เธอนั้นสอนอังกฤษ อ่านไม่จำยังไม่จำแต่แค่มีชื่อว่าฟิสิกส์การบ้านก็ยังไม่เสร็จกระวนกระวายทางจิตก็เพราะว่าเธอยังเด็กเลยไม่เข้าไปจีบ เจอเธอครั้งแรกพี่ก็อยากไปขอคุณแม่ถูกใจเธอเป็นคนแรกนี่พูดจริงนะไม่ได้แกล้งจะจัดดอกไม้ให้ช่อหนึ่งและเอาใจเธอมาแลกถ้าเธอตอบมาว่าไม่ฉันบอกเลยว่าคงจะแย่ถ้าเธอตอบมาว่าได้ขออะไรพี่ก็จะให้ถ้าเธอถามมาว่าชอบรอพี่ก็จะตอบว่าใช่ยังไงก็พร้อมดูแลเธอ every day every night น้องโคตรดีต่อใจน้องทำพี่ละลายยิ้มให้พี่ทำไมทำใจพี่วันไหนเธอเข้ามามองใจดวงนี้ก็ยอมเป็นที่สองที่ที่ที่เงินมันยังไม่พร้อมไม่พร้อม ใจถึงใจผมยกให้คนคืนถึงคืนยังฝันละเมอแต่ว่าเธอยังแพ้ให้คนใส่ทอง กับปากนิดจมูกหน่อยโอ้ยมันกินใจช่วยน่ารักเบาๆหน่อยโอ้ยเธอเกินไปสตาร์บัควันละหน่อยเดี๋ยวผมพาไปไปน่ารักไกลๆหน่อยโอ้ยจะบ้าตายติดที่ฉันมันหน้าตาไม่ดีที่คิดจะรักใครแต่ว่าเงินนั้นไม่มี โดนย่ำยีมันก็คงจะธรรมดาคืนนี้กูขอเมาขอเหล้ากับโซดา และเธอจะกินอะไรก็บอกไม่ต้องไปกงไปเกณฑ์มีบ้านผมก็ให้บ้านเธอเกิดมีรถผมยกให้หมดจะกินโกโก้หรือว่าชาเขียวจะกินอะไรก็ดีขอแค่มีคุณอยู่ด้วยเดี๋ยวหมดมือนี้เดี๋ยวผมเลี้ยงเองจะกินสตาร์บัคไปต่อที่บิงซู เธอแค่บอกผมมาเงินผมยังเหลือไปต่อที่ชาบู จะกินอะไรก็ว่ามาจะไปเมเจอร์จะพาเธอไปดู หนังอะไรก็เลือกมาดูเสร็จเปิดห้องจะพาเธอโอ้จะท่าอะไรก็บอกมาสตาร์บัคก็ไม่มีชาชักวันละทีพันห้าไปไหมคนดีคืนนี้ผมขอสักทีเธอน่ารักคนดีอยู่กับผมนะ baby อยู่กับผมถึงตอนเช้าคืนนี้ผมขอนะ shorty